อดีตนางเอกขอลาวงการอยู่กับตัวเอง บ้านนกสินจัย ทนอยู่กับสามีนาน สามสิบสาม ปียอมเป็นอากาศ เผยชีวิตอย่าตัดสินด้วยคำพูด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่คุณภาพคับคั่ง สำหรับนกสินจัย เปล่งพานิช ที่เรียกได้ว่าเป็นไอดอลการแสดงของดาราหลายคน รวมถึงยังมีแฟนคลับมากมายที่ชื่นชอบ และคอยติดตามผลงานแสดงของเธอ ซึ่งนกสินจัยมักมีแนวคิดและมุมมองออกมาสะท้อนให้เห็นภาพของสังคมอยู่บ่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของนกสินจัย เธอได้หยิบภาพของแอนโทนี ฮอปกิน พร้อมปรัชญาแนวคิดสะท้อนมุมมองสังคมออกมาให้ได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจน อีกข้อคิดจากแอนโทนี ฮอปกิน ปรัชญาของผมคือผมไม่สนใจสิ่งต่างๆที่ผู้คนพูดถึงผม มันไม่ใช่โครงการอะไรของผม ผมเป็นตัวของผมเอง และผมทำในสิ่งที่ผมอยากทำ ผมไม่คาดหวังอะไรจากผู้อื่น ในขณะเดียวกันผมก็ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผม ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันทำให้ชีวิตของผมง่ายขึ้น เราอยู่ในโลกที่งานมีความสำคัญมากกว่าคน งานแต่งสำคัญกว่าความรัก หน้าตาสำคัญกว่าจิตใจ เราอยู่ในสังคมที่ชื่นชมหีบห่อมากกว่าสิ่งของที่อยู่ภายใน ส่วนเรื่องชีวิตคู่นั้น เป็นอีกหนึ่งคู่รักของคนในวงการบันเทิง สำหรับนกฉัตรชัยและนกสินจัย ที่ครองรักกันมานาน สามสิบสาม ปีแล้ว รู้สึกโชคดีมากที่มีเขามาเป็นคู่ชีวิต